สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการ รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะจ๊ะ ค่ะก็มีท่านหนึ่งสอบถามผอ.น้อยมาค่ะสอบถามมาในเรื่องของอายุถึงขั้นบันไดที่จะต้องเลื่อนการรับเบี้ยยังชีพ กันแล้วค่ะยังได้รับในอัตราเดิมอยู่ ค่ะจะมีการปรับโดยอัตโนมัติหรือต้องไปแจ้งหน่วยงานไหนนะคะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบ ค่ะท่านที่สอบถามมาก็คืออายุเก้าสิบปีแล้วอายุเก้าสิบปีแล้วยังได้รับเบี้ยยังชีพอยู่ที่แปดร้อยบาท จะมีการปรับเพิ่มขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากแปดร้อยบาทเป็น หนึ่งพัน บาท ในช่วงไหนค่ะมาฟังคำตอบนะจ๊ะค่ะสำหรับการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ขออนุญาตเท้าความเดิมกันสักนิดหนึ่งตามช่วงอายุตามขั้นบันได ช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหกร้อยบาท ช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเจ็ดร้อยบาท ช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแปดร้อยบาทและอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทค่ะสำหรับท่านที่สอบถามมาท่านอายุครบเก้าสิบปีแล้วเก้าสิบปีค่ะ อยู่ในระหว่างปีงบประมาณ ค่ะ เอ่อขออนุญาตนะคะค่ะท่านที่สอบถามมานะคะขอนำเรียนชี้แจงก็คือในระหว่างปีงบประมาณ ในระหว่างปีงบประมาณจะไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นตามขั้นบันไดแต่อย่างใด จะไปปรับช่วงไหนจะไปปรับในช่วงปีงบประมาณถัดไปนะจ๊ะค่ะท่านอาจจะครบเก้าสิบปีในระหว่างปีงบประมาณสองพันห้าร้อย หกสิบหก ปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบหกจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกถ้าท่านครบเก้าสิบปีในระหว่างปีงบประมาณ ค่ะก็จะไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นตามขั้นบันไดแต่อย่างใด จะไปปรับช่วงไหนไปปรับช่วงที่ เอ่อหลังปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะจะไปปรับในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะก็ ท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพ หนึ่งพัน บาท ปรับจาก แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะ ค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา ค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะก็ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ